มันลำมันอร่อยขนาด
ถ้ากำเมืองล่ะ
ห่อหมกปลานะคะ แต่ว่าแม่แม่ต้อยบอกว่าผิด มันฮ้องว่า แอปป่าแอป
ปลาแอ๊บ
แอปป่า อันนั้นมันคำเมืองนะคะเพื่อนๆนะคำไทยรู้สึกว่าเขาจะเรียกว่าห่อหมกปลาหรือเปล่าคะเพื่อนๆ
กำไทย
อันนี้ก็ไทยไม่ถอบนะคะ ไทยไม่ถอบนะคะ มามามากินกันเจ้า กินกันเจ้า กินข้าวนะคะ เมาส์มอยกับอ้อนแอนนิดนึงนะคะ ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์อยู่นั่นนะคะเพื่อนๆ ไลฟ์มาราธอนนะคะ เออ แวะเข้ามาเยี่ยมชมช่วยกดไลค์กดพิมพ์ส่งข้อความหากันบ้างเด้อนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเข้ามารับชมกันช่วยกดไลค์ให้อ้อนด้วยนะ เปิดการมองเห็นให้อ้อนหน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะก็ไลฟ์หลายรอบหลายราว แต่ก็ยังดีใจนะคะที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรดูช่วงการสะสมชั่วโมงแล้วมันแบบภูมิใจมันดีใจนะคะ ที่มันกระดึบขึ้นมาแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยเปิดการมองเห็นให้อ้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้อนก็จะกินไปเมาส์ไปนะคะเพื่อนๆแอปป่านะเจ้าแอปป่าบ้านเฮานะคะ พี่พิมพ์สวัสดีค่ะพี่พิมพ์แว้นไปแว้นมากันเนาะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยมารับชมนะคะพี่แอปปลานะคะ แอปปลากำเมืองนะคะกำไทยเขาเรียกว่าห่อหมกปลาใช่หรือไม่นะคะ <laughs> พี่คะเออเขาเรียกว่าอะไรใบตองเมืองนอกแพงมากจ้าใบตองแพงเมืองนอกแพงมากนะจ้านี่เอามาจากเมืองไทยนะคะลักลอบออกมา <laughs> ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> นะคะกินกินแอบปลาเฉยๆมันแพงเนาะก็เลยกินจิ้นปิ้งกินไก่ปิ้งกลับไปโตยว่ะมันว่าอันเนาะ <laughs> กับข้าวนึ่งนะเจ้ามามามากินข้าวโตยกันนะคะเพื่อนๆหัวเราะกันใหญ่เลยนะคะขอบคุณที่ช่วยรับชมนะคะแล้วก็มาเมนให้อ้อนด้วยจะได้เปิดการมองเห็นนะคะพี่ๆกดไลค์ให้อ้อนด้วยนะคะกินข้าวไปเมาส์มอยกันไปเนาะก็จะได้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้นอีอีอีนะคะกินไปเลยจ้าขอบคุณมากๆนะคะเอาลองมาดูเนาะค่ะว่าพี่ยูช่วยดันอ้อนได้ถึงไหนนะคะไม่ถึงไหนก็ถึงกันนะคะช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าเขาดันที่ยุโรปนะคะอ้อนก็ดันไม่ถึงร้อยสักทีเพื่อนๆเลยนะคะอืมแอบปลานะคะคนเชียงใหม่เรียกว่าแอบปลานะคะพริกเต็มเลยนะคะสุดยอดนะคะสุดยอดความอร่อยนะคะแต่ถ้าอยู่เมืองไทยไม่ต้องเรียกไปกินนะคะ <laughs> เพราะมันกินที่นี่จนเบื่อแล้วเพื่อนๆกับเขาบอกว่าน้ำพริกอ่องอย่ามาเรียกไปกินนะ <laughs> วงเล็บไปอยู่ <laughs> นะคะ แล้วไปกินด้วยกันกับข้าวกับปลาเยอะแยะมากมายนี่มันอร่อย มันลำขนาดนะเจ้า เจ้าขอให้ขึ้นพรวดๆขอบพระคุณมากค่ะ เห็นแล้วหิวใช่ไหม เอามาเรียกน้ำลาย เอามาอ่อยเหยื่อกันต่อไปนะจ๊ะ ปลาเป็นต่อนเป็นต่อนเลยนะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำเป็นนี่สุดยอดนะคะ มัน มันต้องเครื่องครบมันอร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ขอบคุณป้าอะไรนะแม่ ป้าเพนนะคะ
ป้าเพน
ที่เป็นตัวกลาง <laughs> อย่างนี้ก็ยังต้องมีเนาะ
<laughs> หา
ซื้อ ซื้อแอบปลากลับเมืองไทยนะคะ เป็นหมื่นๆนะคะ ยอม <chuckles> มันอร่อย อืม เราพูดมากไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะมาดักที่สนามบินนะคะเพื่อนๆ <laughs> พูดอะไรก็ต้องระวังเนาะ <laughs> ลำขนาดเลยเนอะ เอาไก่
เป็ด
เอาไก่ปิ้งมาแอมนะคะ จะได้ประหยัดปลา <laughs> จะได้ประหยัดปลาแอบนะคะเพื่อนๆ เป็นมาดามไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ตลกไหม เออ อ้าว
ดำ
ลำแซ่บเลย ขี้มูกไหลซีดๆนะคะ อืม กล้องสั่นนะคะ กล้องสั่นจกข้าวเหนียวแรงไปนิดนึง สวัสดีค่ะ สามสิบสอง อ่ะ ผู้ชมนะคะ วันนี้เห็นหิมะกันไปเยอะแล้วเนาะ วันนี้มันดูอ้อนกิน ห่อหมกปลานะคะ หรือว่าที่บ้านเชียงใหม่เขาเรียกว่า
แอบปลา
แอปป๋า
อืม
แอปป๋านะคะ แอปปลาก็ไม่ได้นะคะ จะไม่ถูกอันวรรณยุกต์นะคะ
ปลาปลานิล
กินเผื่อด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มารับชม อภิญญาใช่พี่โตหรือเปล่าเอ่ยพี่โต หืม รายงานตัวด้วย น้องอันนี่เป็นไงบ้างวันนี้ นะคะ รู้สึกจะใช่พี่โตนะ พี่ที่เขาอ่ะเป็นคุณครูให้น้องอันนี่นะคะ แมนบอ แมนบอ ถ้าเขาจำมาพิษนะ นะคะ ลำขนาดเด้อ ใช่จ้า โอ้พี่หนูก็ว่าเห็นพี่หลายรอบอยู่นะ อย่าไปบอกครูใหญ่นะว่ามาโรงเรียนสาย เพราะว่ามัวแต่ไลฟ์ <laughs> นะคะ ไม่ได้มัวแต่ไลฟ์นะคะ วิ่งขี้แตกขี้แตนนะน้องอันนี่มัน อันนี่เด็กดื้อนะคะ เด็กดื้อแปลว่าเด็กซนนะคะ น้องกินเยอะมากค่ะ วันนี้โอ้ขอบคุณมากค่ะพี่ ช่วยป้อนน้องอันนี่เยอะๆเลยนะ แกจะกินเฉพาะเวลาที่แกหิว ถ้าแกไม่หิวแกก็ไม่กินนะเพื่อนๆ อืม อร่อย <laughs> นะคะ แว้นไปแว้นมา พี่ประชา มามามา แอปป๋า อืม สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะ ยูทูบเบอร์มือมือมือใหม่มือเก่านะคะ จับไม้จับมือนะคะ หาเงินหาทอง โอ้ย โฟมฟังแฟมิลี่ส่งหัวใจมาแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อยู่โรงเรียนไม่ อยู่โรงเรียนไม่ดื้อ อ๋อ ขอบคุณค่ะ น่ะ น้องอันนี่เขารู้จักปรับตัว เขาเรียกว่าเวลาเป็นอะไรอะ เป็นเด็กที่แบบว่ามีความฉลาดสูงค่ะ อยู่กับพ่อกับแม่ดื้อ จนพ่อแม่จะเป็นไมเกรนนะคะ แล้วพอไปโรงเรียนก็เป็นแบบเด็กเรียบร้อย อีหวะ นี่ก็มีนะละอ่อนนี่นะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะ อันก็มากินนะคะ แวะกินข้าวกลางวันก่อนจะไปนะคะ อ้อนรู้สึกตัวแล้วว่าคงจะไปหางานที่ไหนไม่ได้ เดี๋ยวกูจะกลับไปเปิดวางขายอาหารสู้ตายโว้ยนะคะเพื่อนๆ อาทิตย์นี้ก็อากาศเอ่ออุ่นขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะโอ้ยแต่มันน่ากลัวเนาะมันลื่นค่ะเพื่อน
มันลม
มันลื่นมันเริ่มเป็นน้ำแข็งที่ถนนน้อยทำไงดีกลัว <laughs> กลัวนะคะมันเป็นอันตรายของเมืองนอกเลยนะคะ อืมเห็นครอบครัวสวัสดีค่ะ มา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 ป่าแอปป่าแอป อืม ปลาแอบ ห่อหมกปลา ปลาซ่อนอยู่ใต้อ่าพริกนะคะอร่อย
ปลานิล
อร่อยปลานิลนะคะ
ปลานิล
ต้องดูนี่ ดูของป้าต้อยนะคะ แย่งของป้าต้อยมานะคะ เดี๋ยวเขาจะว่าแอบปลาทำไมไม่มีปลานี่นะจ๊ะ วันนี้ได้สิทธิพิเศษกินกันคนละห่อเลยนะคะ <laughs>
ปกตินี่ห่อหนึ่งต้องสองคนนะ
ปกติไม่ได้ เขาจะว่าให้เราอะแม่ ปกติหนึ่งห่อกินสองคน <laughs> สวัสดีค่ะพี่กัน มาเรียกยอดนะคะ เรียกยอดนะคะ มีกำลังใจนะคะพี่ยูแชร์ให้นะคะ ขึ้นมาหนึ่งพันหนึ่งร้อยกิโลนะคะ วันนี้เห็นขึ้นมาก็มีกำลังใจหน่อยเด้อ ขอบคุณพี่ๆที่ช่วยรับชมมาย้อนหลังให้ด้วยนะพี่นะ สู้จนตาขบตาบวมไปเลยเลยนะคะ นอนไม่หลับ กูจะคิดคอนเทนต์อะไรดีวะนะคะ เดี๋ยวแม่จะลองดูว่าหมดเดือนนี้เราจะผ่านไหม หวังสูงไปหรือเปล่านะคะ <laughs> อืม พี่พิมพ์เป็นไงบ้างคะ ที่ที่เยอรมันเป็นไงบ้าง อากาศอบอุ่นขึ้นแล้วเนาะอาทิตย์นี้นะคะ แต่ระวังนะคะ ใครขับรถไปไหนไปไหนมาไหนถนนจะลื่นนอนว่า เพราะมันอยู่ที่อุณหภูมิประมาณหนึ่ง สอง สามอะไรพวกนี้นะ ถ้ามันมาใกล้ๆหนึ่งหรือศูนย์นะ อ่าพื้นนะคะจะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ มันอันตรายมาก ถ้ามันเริ่มๆมันๆเนี่ยนะคะ เพื่อนๆต้องขับรถระวังเลยนะ เข้าไปดูคลิปเก่าย้อนหลังก็ได้นะคะ เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่นะคะ แต่โชคดีไม่เป็นอะไรทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ไหว้พระขอพรเลยนะคะ ว่าขอบพระคุณที่พวกเราไม่เป็นอะไรกันนะคะ ดีไม่มาตายกันที่เมืองนอกนะเพื่อนๆ อันตรายมากนะ ไม่ใช่ว่า จะแบบสบายนะเพื่อนๆนะคะ ปัจแจให้พี่เพมด้วยจ้า เออ เดี๋ยวใส่เนาะแป๊บหนึ่งนะคะ พี่พิมพ์ปัจแจมือใหม่อยู่นะพี่พิมพ์แป๊บหนึ่งเด้อ นี่ใส่ประแจ เก่งกับเขาแล้วนะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่พิมพ์ โฟมฟางด้วยนะ อ้อนขออนุญาตให้ประแจเลยนะคะ ผูกไม้ผูกมือมัดติดเอาโซ่มาผูกเลยนะ เป็นอันข้อมือบ่ได้บ่อยู่นะ ต้องเอาโซ่มามัดเลยเนาะ ใส่ไปแล้วนะคะ ให้พี่พิมพ์ไปแล้วใส่แล้วแต่เขาไม่รับ <laughs> ตลกดีนะคะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สู้ตายสู้ตาย ไม่เอาสู้แล้วไม่ตาย <laughs> นะคะ เพื่อน มีกำลังใจนะคะ พอได้ตั๋วกลับเมืองไทยมีกำลังใจขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อนๆ อุ่นขึ้นจะเก้าองศาโอ้แต่บ้านพี่พิมพ์จะอุ่นกว่าบ้านอ้อนอยู่แล้วเนาะวันนี้อ่ะอาทิตย์นี้อ้อนเช็คดูแล้วนะคะหนึ่ง สอง สามองศานะคะ วันนี้หนึ่งองศานะคะ ดีโอเคใช้ได้ ไม่ได้หนาวเวอร์เนาะอาทิตย์ที่แล้วลบยี่สิบโอ๊ยหนาวมือจนมือสั่นปลายมือแดงหมดเลยเพื่อนๆนะคะ ชีวิตมาดามมามาดามบ้านนอกคอกนา <laughs> ว่าตัวเองเนาะนะคะ ขออ่านต่อนะจ๊ะ ส่งหัวใจกันรัวๆนะคะ พี่พิมพ์บอกขอบคุณเช่นกันค่ะนะคะ เราแวะแอวหากันแว้นไปแว้นมาเนาะพี่เนาะนะคะ ไทย ไทยมาแม่สายหรือเปล่าจ๊ะ สวัสดีค่ะมาดาม พี่พิมพ์จ๋า เอฟ ซี นะคะ ไทย แม่สายหรือเปล่าคะ ขอประทานโทษนะคะ ถ้าจะให้ชัดเจนต้องเขียนภาษาไทยมาอีกรอบ ไทยมาไซเหรอจ๊ะทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมยังไปถามเขาอีกเนาะ ไทยมาไซ
ไทยมาศาสตร์ก่อน
อืมไทยมาไซ
ไทยมา
<laughs> สุมาท่านเจ้า เป็นคนเนี่ยคนหมอหูเรื่องหูราวไทยมาไซคืออะไร
ห้าขอโทษ
สวัสดีจ้าน้องปูนะคะ กินอะไรคะใช่ไหม กินห่อหมกปลาจ้าวันนี้นะจ๊ะห่อหมกใบตองราคาแพงหูฉีกเลยนะจ๊ะต้องเอามากินที่เมืองนอกนะคะ กินไปก็ปลาบปลื้มไปต้องมาไลฟ์ให้เพื่อนๆดูนะคะลำขนาดลำขนาดอ๋อไทยมัสซาจจ้าโอเค
ปฐมามาศาสตร์
อืมพี่เขาเขียนมาอย่างนั้นเราก็เลยงงเนาะขอบคุณที่ช่วยรับชมนะคะอันน่าอร่อยมากเนาะขอบคุณค่ะ อย่าบอกใครนะว่าอ้อนพกมาจากเมืองไทย <laughs> นะคะแอบห่อมาแอบห่อมานะ
เดี๋ยวเขาจะไปตรวจ
<laughs> อย่าบอกนะเดี๋ยวพวกกันนั้นมันจะแชร์กัน <laughs> เราต้องเช็คหลายอย่างค่ะว่าเครื่องเราลงกี่โมงตำรวจจะมีไหมโอ้โหชีวิตมาดามนะไม่ใช่ง่ายๆ
อืม
แล้วเคยถามแม่อยู่ว่าทำไมต้องแบบแอบเอามาแม่ <laughs> แม่บอกว่ามันห่อยากอีละใบตองก็แปงพริกก็แปงตะไคร้ก็แปงข่าก็แปงสปะเนาะแอบเอามาง่ายกว่า
ไม่ยาก
แต่มันก็เสี่ยงอะเพื่อนๆ เสี่ยงนะ ต้องดูวิจารณญาณอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ กว่าจะเอามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีใครมาถามว่าขอแบ่งกันห่อแอบปลาหน่อยจิม มาได้เนอะ จี้ เป็นคนขี้จี้ อันนี้ลักเอากิน <chuckles> ลักเอากินกันสองแม่ลูก มันแพงเพื่อนๆ กว่าจะเอาเข้ามาได้เนาะ ต้องผ่านด่านศุลกากรผ่านนู่นผ่านนี่มาขอหัวเราะกันนะคะ <chuckles> อุ๊ย ยากค่ะ ไม่ใช่จะง่ายๆ คือจริง ๆ ถ้าเราทำให้มันง่าย ๆ ก็ได้ แต่เราทำไม่ได้ไง บางคนเขาเก่งเนาะ เขา เขาทำเป็นนะคะ เขาก็อาจจะมาทำที่เมืองนอกก็ได้นะ แต่เรา เรารู้สึกว่าถ้ามันไม่อร่อย ไม่แซ่บ ไม่เหมือนของบ้านเรานะ เราทำมันก็ไม่อร่อยนะ ขอ กูขอเถอะ ขอแอบห่อมานะ ห่อมาอย่างดีนะ ห่อ ห่อหนังสือพิมพ์ ห่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ห่อพลาสติก ห่อทุกอย่างอย่างดี ไม่ให้หมามันมาดมเจอ นะคะ เพื่อนๆ นะคะ ชีวิตนะคะ อืม ระวังมาม่า <chuckles> เออ ก็ว่าอยู่เนาะ อันนี้มันเป็นชีวิตของบ้านอ้อนนะคะ เพื่อนๆ อย่าไปมาม่ากันจ้า นะคะ เอาชีวิตความเป็นจริงมาเล่ากันเนาะ เล่นๆ หัวเราะกันไป ก๊ากๆๆๆ นะคะ <chuckles> เอ๊ย เหนื่อยจังเลยนะคะ วิ่งไลฟ์นะคะ วิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะพี่วิมเนาะ อายุอานามก็เยอะแล้วนะคะ ถ้าเป็นวิ่งของจริงนี่คงจะขาขวิดไปแล้วนะคะ แต่ว่าพอดีวิ่งอยู่ในนั้นน่ะ อยู่ใน อ่า ยูนะคะ อยู่ในพี่ยูมันก็เลย เออ เออ นะคะ พี่กันโดนเรียกตัวนะคะ กระเป๋าทุกครั้งที่มา อุ๊ย ตายแล้วพี่กันทำไมจ๊ะ เคยทำอะไรผิดหรือเปล่า อ้อนรู้แล้วพี่กันไปกับสายการบินไทยเท่านั้นใช่ไหม เขารู้ไงว่าคนไทยชอบแอบออกมา <laughs> พี่กันต้องนั่งสายการบินอื่น <laughs> หรือเปล่าจ๊ะ <chuckles> วันนี้เหรอคะ โอ้ สามรอบแล้วมั้ง สามสี่ รอบแล้วมั้งคะ นะคะ นี่แหละเหนื่อยจ้า ใช่เหนื่อย แต่เราก็ทนนะคะ อ้อนวันนี้อ้อนเห็นยอดหลักกิโลอ้อนขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วอ้อนดีใจอะ ก่อนหน้านั้นจะเป็น หนึ่งพันห้าสิบ หนึ่งพันสามสิบ ลดลดเพิ่มเพิ่มอยู่นั่นน่ะ ไม่ขึ้นเลขหนึ่งกับเขาสักทีนะ อันนี้ขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขอบพระคุณพี่ยูมากนะคะ ผลจากการที่เราวิ่งไปวิ่งมา <chuckles> นะคะ มันผลจากการที่น้ำมันขึ้นแล้วเรารีบตักนะเพื่อนๆ เราก็จะได้ชั่วโมงนะคะ ดีใจดีใจนะคะเพื่อนๆ นะคะ ที่เห็นเขาว่ามันไม่ใช่ได้อะไรมาง่ายๆ มันเป็นจะอี้ดูนะคะ ถ้าเคยโดนแล้วจะโดนบ่อย อ๋อ นั่นแหละ เขาอาจจะเขียนไว้ใน อ่า คอมพิวเตอร์ชื่อนี้ เคยแอบเอาเข้ามา เพื่อน ๆ มันก็คงจะมีนะคะ พี่กันบอกว่าพี่ก็เอากระเป๋าที่มีของกินให้แฟน ถือ <laughs> พี่กัน โอ้ย แฟนกล้าถือเหรอ แฟนอ้อนมันบอกมันไม่ถือให้อ้อนเลยนะ มันกลัว โอ้ย ตายแล้ว แฟนแต่ละคนเนาะมีความกล้าที่ไม่เหมือนกันเนาะ หน้าตาเหมือนคนจีน <laughs> คนไทยนี่แหละตัวดีพี่กัน <laughs> ถึงขั้นเขาเอาลงในสารคดี อ่า สวีเดนเลยนะ คนไทยอะ <laughs> เขาถอนเข้าถอนออกอะ ยืนแบบเสียดายของอยู่ตรงไอ้เคาน์เตอร์อะ <laughs> เอ็นดูขนาดอะ โอ๊ย ตายแล้ว เขาจะเอาทิ้งหมดเลยนะคะ ถ้าเขาจับได้อะ เออ เนาะ เป็นเราจะยืนร้องไห้เลยอะ <laughs> แต่มันก็ไม่มีผลน่ะ ถ้าเขาจับได้เขาก็ต้องทิ้งนะคะ เป็นกฎของเขา <chuckles> เนี่ยจะบอกเคล็ดลับให้นะ ต้องหาเครื่องที่มาจอดแล้วแบบตี หนึ่ง ตี สอง เนี่ย ดึก ๆ ดื่น ๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าช่วงที่เขายังไม่เปิด ข การทำการ เพราะว่าตำรวจยังไม่มา เพื่อน ๆ ตำรวจมัน <chuckles> มัน มันหลับอยู่เนาะ มาทิ้งไม่ว่าปรับเงินอีกเหรอ ที่สวีเดนปรับหรือเปล่าอะ เคยได้ยินมาว่าเขาไม่ปรับนะ เหมือนเอาทิ้งเฉยๆ สงสารคนไทยเด้อ <laughs> ตำรวจสวีเดนใจดีนะคะ แต่บางที่ก็ไม่แน่ใจนะ เออ บางที่ไม่แน่ใจนะ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ อ้อนได้ดูสารคดีที่ อ่า ออสเตรเลียนี่คือปรับแพงด้วยนะคะ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ แต่สวีเดนอ้อนได้ยินมาอยู่ว่าเขายังไม่ปรับนะ แต่ว่าเอาทิ้ง แค่เอาทิ้งก็ยืนตาละห้อยแล้วบอ <chuckles> กว่าจะคัดสรรมาเป็นอย่างดีเนาะ กว่าจะห่อกว่าจะแพ็คมาเนาะ เออ นะ โอ๊ย ใคร่หัวกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ หก วิว หก ผู้ชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็ ก็พอสมควรนะคะพี่ๆ <chuckles> มีใครอยากจะเอิ้นหาอะไรกันมั่งเอ่ย เดี๋ยวจะวางแล้วดีไหม เพราะว่า พี่ดู พี่ยูเบื่อละ เบื่ออีนี่มันบ่อยเหลือเกินนะคะ ดันมันจนไม่ขึ้นแล้วมันอ้วน <chuckles> โอ้ พี่ผีสวัสดีค่ะ ผีมาช่องใครครับ ช่องแม่อ้อนจ้า ต้องเลิกหอบ ไม่รู้จะโดนวันไหน เออเนาะ ก็นั่นแหละ ก็คุยกับแม่นะแม่ วันไหนที่เรามาแบบลากกระเป๋าชิลๆเล็กๆจะมีไหม มาเมื่อใดก็ อู้ย อย่างกับมันพ่อท้องผีบ้าผีบออยู่หั่นเนาะ เออ เป็น เป็นคนอ่วงนะคะ เป็นคนอ่วง คนอยากได้นั่นได้นี่อยู่นั่นน่ะ อะไรก็อยากกินนะคะ เออ เนาะ แต่จริงๆมันเสี่ยงไง แต่เรา เราก็ต้องกะมาอย่างดีแล้วแหละว่า เออ ช่วงนี้ตำรวจยังไม่ตื่น อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็น่าจะได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าตำรวจเป็นช่วงกลางวัน หรือว่ามาถ้าสายการบินไทยเนี่ย เขาจะจับจ้องเลยว่าคนไทยชอบหิ้วของมานะเพื่อนๆ เขาจะเอ็กซเรย์นะคะ อืม พี่ผีบอกว่าเมื่อกี้เพิ่งลง ใช่ <chuckles> ลงลงขึ้นขึ้นนะคะ วันนี้หลายรอบแล้วพี่ พอดีมันก็มีประเด็นนะคะ ได้กินแอบปลานะคะพี่ แอบปลานะคะ ทองคำนะคะ แอบปลาทองคำนะคะ ไม่ใช่ไหทองคำนะคะ แอบปลาทองคำก็เลยต้องเอามา เขาเรียกอะไร มาไลฟ์นะคะ โชว์เพื่อนๆว่ากูได้กินแอบปลากับเขาเด้อนะ <chuckles> พี่บอกว่า อืม เดี๋ยวนะ ปูขนทุกอย่างล่ะ รู้จักคนที่สนามบินจริงอะนะคะ แต่ว่าอ้อนก็ไม่รู้เรื่องเส้นสายมันจะมีไหมนะ แต่ว่าเราก็ต้องดูง่ายๆอย่างเงี้ยแหละว่า เออ ช่วงเวลามัน มันจับจังหวะตำรวจจะมาตรวจไหมหรืออะไรเงี้ย ต้องกัน ป้องกันตัวเองไว้ก่อนด้วยเนาะ นะคะ พี่ปูระวังเด้อ <laughs> พี่ปูระวังเด้อนะคะ โอเคนะเพื่อนๆ เหลือห้าคนแล้วจะยังอยู่กันต่อไหมหรืออยากจะไปแว้นที่อื่นนะคะ จ่ายเงินจบๆไปเขาก็ไม่ตรวจไม่จริงนะคะ ที่นี่มันมันไม่มีนะคะ จ่ายเงินไม่ได้ <laughs> นะคะ พี่ปูอยู่ไหนอะ พี่ปูอยู่ไหนอะ <laughs> ทำไมจ่ายได้ เก่งจังนะคะ แต่ละที่ไม่เหมือนกันพี่ที่นี่นะ ถ้าลองยื่นเงินนะมันปรับเพิ่มอีกนะ ไม่ได้เลยนะ ตำรวจสวีเดนเนี่ยเขาเคร่งเขาตรงนะคะ อืมเนาะ คือเขาก็ใจดีอยู่แล้วที่เขาไม่ปรับอะเนาะ อ้าว ขึ้นขึ้นลงลงผีก็ยังมา ผีจริงใจขอบพระคุณค่ะ ผีณเดชน์ <laughs> โอ้ไม่ใช่ ผีพี่ณเดชน์ <laughs> ที่นี่จ่ายได้ไว้ตายแล้ว สุมาเตอร์พี่ พี่อยู่ที่ไหนนะคะพี่ปู หนูก็ลืมอ่ะ ช่วงนี้แว้นหลายประเทศมากมันสับสนอลหม่านนะคะ ประเทศอะไรเอ่ย ประเทศอะไรเอ่ยนะคะ อันนี้เราเมาท์มอยกันเฉยๆเนาะ เราจะได้รู้เป็นความรู้นะคะเพื่อนๆ เคนยา อ๋อ โอเค แต่คนเคนยาเขาน่ารักเนาะ ต้องเคยดูคลิปดูหนังอะไรเกี่ยวกับเคนยา เขาน่ารัก เขาเป็นคนน่ารัก จ่ายเงินก็จบใช่ไหมพี่ปู ถ้าผีไม่หล่อผีจะมาไหม อื้อหือ คุณผีนะคะ พี่บิมไปไหนเขาคงแว้นไปแว้นมากันนะคะพี่ ขอบพระคุณมากนะคะที่รับชม วันนี้อวดห่อหมกปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอตัวพี่ๆก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ารบกวนมาใหม่นะ แว้นไปแว้นมาเด้อ ขอบพระคุณเจ้า ขอบคุณผีด้วยนะคะ ผีณเดชน์ ผีพี่ณเดชน์นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เขาไม่ได้หิ้วหรอก แต่บางอย่างหาไม่ได้ก่อนเราบินก็บอกเขา เดี๋ยวไปรับเราก็จ่ายเงิน โอ้โห เรามีเส้นใหญ่เนาะ ยังไงผีก็หล่อกว่าผี อ๋อ นะคะ โอเคนะ บ๊ายบาย เอฟ ซี ทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะแว้นไปแว้นมา พี่ๆไลฟ์กันบ่อยๆนะ เดี๋ยวอ้อนเจอก็จะแวบเข้าไปแอวหานะคะ ไปดันกันนะ ขอบคุณพี่กันมากนะคะ บ๊ายบาย เฮโด